ต่าง
เอามาเอามา
สมัยดีพี่น้องพ่อๆกับช่องบ่น้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พาพี่น้อง มากินพันกับปุ้นพี่น้องเอ้ยชุ่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตอนหับในบ้านเพิ่นนี่เพิ่นมาเพิ่นมาเล่นน้ำนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆคือเก่า
มามามา
สบายดี
ไลฟ์สดอยู่ Facebook บ่
กินแล้วนะ
ไลฟ์สดอยู่เอา YouTube เลยลูก
ใช่ป่ะ
มามา
อาม่านี่ก็ตัวใหญ่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อมาเด้อมากินพันกับปุ้นน้ำกัน
อันจานน้อยจะมีเด้อโตมีบวม
โมแมนพี่น้องกับมา
มึงเนี่ย
เออจาน
ห้องแต่พี่น้องโอ้ย
ของว่านั่ง
พี่น้อง
มาเด้อบ่ทุกคนเด้อมากินน้ำกัน
แต่ว่าลืมโพสต์เพราะว่าแมวไม่แนวอยู่
เอานี่ ของอ้อยบ่ได้โอ้ยเป็นตะแพงอะไรอยู่แน่อ้อยเอาถ้วยนะ เป็นตะแพงกระดอง แม่เอามามาตั้งมาอีกอันนึง ตั้ง
เจ็บไปอยู่หรือเอาตัวหัว
เน้นใจบอมได้จ้ะ
บางโจ้ทับง่ายอยู่
ไปเผาโทรศัพท์อีกเขามันเก่งนะ มาแม่มาแม่มากินนี่มาไว้
นะตักให้ป้าเนี่ยแก้วนะ
เย้นี่ร้อยนี่ได้แล้วนี่น้ำกัน
ยังว่าลูกบ่เต้งแบบอันนี้
ลูกแซงบอมนะ
มันเกิดบ่ได้
เลี้ยงบ่เป็นแล้วไปเขาเลี้ยงให้
ลูกแซงเลยต้องมา
แล้วจะมาหายเนาะบอมเนาะ
ใช่แล้วไป มาเลยแม่เลย มาไว้อย่าไปเล่นโทรศัพท์นะให้มันเต็มนะ ให้มันเข้าในเสียบเข้าไปนะ
มาไหม
มาเด้อมาเด้อ มาแม่มาแม่
ต้องกินเขา นี่ข่าวมันไม่ได้เฮ็ดให้มึงเด้อ
ร้อย
ว่านะคะ
ว่าม่วงม่วงเลยกว่าเหรอ
ให้จอกนี่บ่มีบ่ร้อย
จักได้จอกคือหา
นี่เอานี่
จอกแม่นเอาคุณเพิ่มบ่
แต่
จักตัวได้ปุ่นปักช่องตัวได้ปุ่นกับบ้านปู ช่อง
ได้บ่บรรปง
ปักช่องกับตัวนี้ไปแล้วมั้ง
เออปักซองตรงนั้นนี่บ้านปง เออเขาเจ้าก็เฮ็ดเนาะ
สุภูสุคนพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
สบายดีมาเด้อมาทุกคนเด้อมากินนั้นท่านกับปุ่นน้ำกันเด้อ
มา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 โอ้ยครับ
ตอนน้องมือแซ่บ อันนี้น้องไม่ได้เป็นตะกินเลย
มาไปเอาตัว
ที่แล้วแล้ว
เอ้าลอย
เขามาขายมาโลเจ็ดสิบโอ้ยังพอถือแล้ว
แต่แต่เองเนาะ
มันปากกระจังมันนัว
บอมบอมบอม มาแม่
บึกไหน
เออมาได้แจมโอ้ยโอ้ยพักแจมเดี๋ยวพักหนามาพี่เลย
ซีมกับเรื่องหุยคือน้ำกี่ตมเนี่ย
เออ
เข้ากลาง
กลางนี่เออนี่เอาบัด
อยู่เครื่อง
แจวได้
แบ่งบอม
เจอยาครับว่ายา
มาแม่
เขาอิ่มแล้ว คำว่ากินเขาอิ่ม มามามาอุ้ย พอดีหิวพอดี
น่าน่าเรียบเรียบรูป
ใช้กับต้นสิ
ต้มน้ำลังเป็นน้ำหอ
แล้ว
คำใหญ่ๆ เสียบ
เออแน่ว่าสิโทรหานางคำมันลืมเลยได้ตัวเองนะ
เมื่อหน้านำกันจัดเมื่อหน้า
เมื่อหน้าบอก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเมื่อหน้ากันแต่ว่า
เมื่อหน้าบอก
เบิ่งเบิ่งไปโทรปะ
เอาเนาะ เออ
เสีย
ตัวหอม
เบิ่งเพื่อ
ตัวหอมเนี่ยหรือจะบริการกันเนอะ
จากตัวใหม่มาก
มันครับ
น้ำมันจะไม่มีตียังตี
เราเนี่ย
โอ้ย
คืนสามคืน
ไข่ไก่มาเด้อมาเด้อ
แห้ง
เต็ม ยาไม่ล้างบางที
ได้ได้
ได้มางานที่นี่
ได้
เอากินเนาะ
ยาดองนะ
กินเนาะกินดิ
เนาะอยากแล้วเนาะ
จำตัวนะ จำใหญ่ ครับได้
ครับเป็นเด้อแบ่งนะ เด้อเบิ่งเนี่ยแบ่งครับแบ่งเด้อ
เป็นอะไรบ้าง
เออ แบ่งอยู่ แบ่ง
จะหายน้ำมัน
แบ่งนั่งสมอง ครับแบ่งได้อยู่ ในน้ำ
ไปอีแม่ได้เหรอ
ไปหาแม่ตัวนึง
เราจะพับ
ใช่อยู่นะ นวล
ไปย่ำได้ได้มาเลยครับไปย่ำได้ได้มาอยู่แล้ว
ไปแค่นวล
ม่วน
กินยังแค่ เดี๋ยวมันร่วมจุกเลยเนาะ
เกี่ยวกับคนนี้เนาะ
แหนมนี่ใช่ไหม
ดูกันนี่ยันมันหมด
จกกับแหนมนี่ก็เอาใช่ไหม ก็จกแล้วว่ะ ถือหมองมันคือ
เดี๋ยวมาเด้อ
ดินจนนั้น ดินจนถือว่างนำนำใหญ่ เขายังบืน ยังบืนระวังนำ
ยังพันตัวง่ายบ่
เขาว่าตาย
บวมยังอ่ะ
เมีย
เขาว่า
ไปเบิ่งตะหมอ
เขาว่าตายหนากยามันเกลือมันถือว่างน้ำใหญ่เนาะบ่ตายปลาคอป่าเห็นบ่เนาะ
เมียค่อยน่ะไปเบิ่งตะหมอ
ไปนะ
ไปเบิ่งหมอใดก็อย่าเฮ็ดเด้อโลด
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดอีหยังก็หนีการค้าการขายนี่นะลงทุนเอาเรื่องลงทุนว่าจังนะ อย่าเฮ็ดเด้อเฮ็ดมาจอยแล้วได้เขาอ่ะ
โอ้
โอ้
กำลังใจบ่
มันจะสิได้คือหมู่อยู่บ่แนวนี้วะ
หิวเอาเนี่ย
จะลูกมันนอนแล้วเฮ็ดดีอ่ะ
มันไปลูกนี่
เออนั่นคือหลัง
เว้ยมากล้วยใครอยากกล้วยชุบเขียว
เขานี่ได้ไปกินข้าว
หอมๆเย็นๆกล้วย
ไปคุยไปวะ
แม่
ไปคุยไปอยู่ ยูทูบ
เขาไปเอิ้มป้าเด้อ
คุยแบบชวนรวมเลย
ส่วนรวมเออคนไปเอิญป้าคนแล้วนะ
มาคุยแบบชวนรวม
นั่งกินไปคุยไป
มาเด้อมาเด้อทุกคนมากินน้ำกัน แซ่บๆเบิดทุกคน มื้อนี้แซ่บแบบร่วมหมู่มื้อนี้
แทงกุ้งไก่กับมานเนาะ
เรา
แทงไฮโลกับมาน
ดวงอันน่ะบ่ดวงกำลังได้เด้หายังกับมานได้
ลงสิบสี่อยู่สามเทื่อก็เกิดอยู่สิบสี่อยู่ห้อย
เกิดสิบสี่มันบ่
หมดเงินจากพันแล้วมึง
พอหรือบอกกาลงน้ำ
เออเพิ่นลงมื้อนี้บ่มื้อนี้ก็ลงอีก ได้เท่าใดนะถึงสัมภาษณ์
โอ้เต่งได้หลายเลย
ได้เท่าใดมื้อนี้นะเล่นบ่
เป็นพันเด้อ
เออเนี่ย บ่ได้ลงเพิ่นว่ามึงพังพัง
เอาไปหาร้อย
ว่าเมียแล้วบาดนี้ฮะ
เอาไปหาร้อย
เดี๋ยวได้มานำทางก่อน
ยังคือว่าได้บ่ละร้อยอันหุ้นกันบ่
ถ้าเอาอยู่
บ่หุ้นกันก็มันบ่จังว่าได้
หามันกลางแห้ง
โอ้ย เดี๋ยวว่าเล่น
มานำทางท่าอยู่ครึ่งหนึ่งอยู่
ใจยาบ่
ใช่ยะ
ใจยาแล้วกัน
เสือโม่ซอยเขาเนี่ย พยายามเขามากเลย
คนมากบักโมอยู่แล้วเฮ้ยเพิ่นน่ะคืออยากตะบ้านนี่จมนะอยากกินบักโมนะ
แต่ว่าทุกว่าหมักโง่
เอามาลุกแล้ว
เนาะเอาบ่สู้
บ่
เอาบักเบ็ดกับพ่อกระลัง
หมากปลายมันกันหมาก
หมักโง่
คัดชื่อนะฮะเอาคนมาคนน้อยๆโม่มันจะสูง หมากได้คนง่ายๆจะเสียว
มันลุก
เออ
อันบ่ทุกมันขวัญมันบ่ทันได้ตาย
คัดคนน้อยๆนะโอ้ยทุกนะ
มาดูเรียนแล้วมีไม้เมาเล่าไปแล้วเราใช้ยาแล้วพาเมื่อจะขังล้างทัวหรอมือ
อืม
ตุ๊บหาไปเนี่ย
โอ้ดอกเนาะ
มือหัวใจหยาบนะ ไปนี่เลย
เฮ็ดขึ้นในคลิปอยู่บ่ตา อินใส่โลด
ดีดีลง
เช็ดแห้งตา
จะไปเฮ็ดกันมาเบิ่งเฮาเลย
โอ้ยเนี่ยมาให้แน่ประหอมเสริมยัง
ตามตามที่
โอ้ย
มาบ่ได้บักคิวนะชู
นอนทักคุยเดี๋ยวแท้โทรหากับบ่
ผมตังทีวี
มามา
มากินกันดิ
กินข้าวกินแล้วไป
เออมากินข้าวกับบุญเลยจงฮอเลย เขาบ่ทันได้ว่า เออมากินกับปุ้นก่อนเลย
รู้เลยปะ
มามา
มา
โทรหากับบ่หาคุย
อ๋อน้องค่ำก็มาพี่น้องเอ้ยตอนห้าเพิ่นนี่แล้วนี่น้องค่ำก็มา มามาซ้
แบบกรอบเลย
ำซ้ำท้ายซ้ำท้ายซ้ำท้าย ต้นกล้าหน้าแซง เอาสำหรับคลิปนี้มันเอาขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องพี่น้องก็มาชมคอยพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญ คลิปหน้าคลิปหน้าพอกันใหม่สำบายดีพี่น้อง
เออล่าไปสิถ่าย